สวัสดีครับ ผมนาย patchara sangkapong รหัสนิสิต หกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สองสี่หกหนึ่ง รหัสสาขาที่ สิบสาม ครับ ครับ วันนี้เราจะมาทำแบบ ฝึกหัดข้อที่ สองจุดหนึ่งสอง นะครับ จากโจทย์นะครับ สำหรับระบบใน ข้อที่ สองจุดหนึ่งสอง จงหาสมการการเคลื่อนที่ในเทอมของเซตา ของทรงกระบอกมวล m มีรัศมี r และหาความถี่ธรรมชาติ กำหนดให้รอกมีมวลเบา และก็ทรงกระบอก กลิ้งโดยไม่มีการถลาย จากรูปนะครับ เราจะมากำหนดจุดก่อน ให้ตรงนี้ผมให้ตรงนี้เป็น A แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C แล้วก็นี่เป็น D มีการถลาย แล้วตรงที่สัมผัสกับพื้นเป็น E แล้วก็ผมจะกำหนดระยะนะครับ ให้ ตรงนี้ เป็น x b แล้วก็ ระยะตรงนี้เป็น x a นะครับ งั้นก็ วิธี ทำ แล้วก็เราก็จะมาหาความสัมพันธ์ของ x ก่อนครับ จาก a b c เท่ากับ ค่า คงที่ a b c นั้นจะ กลายเป็น คือจาก a ถึง b บวกกับ จาก b ถึง c นะครับ เท่ากับ ค่าคงที่ จาก a ถึง b นะครับ a ถึง b จะกลาย a ถึง b นั้นคือ xa ลบ xb ส่วน b ถึง c นะครับ b ถึง c จะเป็น xb อย่างเดียวนะครับ เท่ากับ ค่าคงที่ ค่าคงที่ผมเปลี่ยนให้เป็น c แล้วนะ เพื่อง่าย c c เท่ากับค่า คงที่ นี้นะครับ งั้นก็ยุบรวมนะครับ ยุบรวมกัน จัดรูปใหม่ก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ เอ ลบ x b เท่ากับ c ฉะนั้นจาก ถ้าเราดิฟ ถ้าเราดิฟ ดิฟ xa จะเท่ากับ x แล้วก็ถ้าดิฟ x b จะเท่ากับ xs xs คือระยะยืดของสปริงนะครับ งั้นเราก็ดิฟเลยครับก็ สอง d xa ลบ dx b เท่ากับ dc ดิฟ พอดิฟเสร็จแล้วนะครับดิฟเสร็จแล้วเป็น d สอง x ลบ xs เท่ากับ ดิฟ c ดิฟค่าคงที่นะครับจะเท่ากับศูนย์ จากนั้นเราก็ย้ายค่านะครับเป็น xs เท่ากับ สอง x แต่เราจะเห็นได้ว่า คือถ้ามันกิ้งนะครับ มันจะตรงนี้มันจะยืดออกไปอีก อันที่จุด ดังนั้นที่จุดอะที่จุด B ครับ ที่จุด B xs เท่ากับ x นะครับ นี่นะครับ นั่นคือ xs รวม รวมนะครับ xs รวม จะเท่ากับ สาม x ดังนั้น แล้วก็เราก็เปลี่ยนจากให้มันเป็นเชิงมุมนะครับคือ x เท่ากับเซตา r นะครับ xs ของเราจะเท่ากับ สามเซตา r นะครับ ให้อันนี้เป็น สมการที่หนึ่งกัน นะครับ จากนั้น แล้วก็มาคิดที่ มวลนะครับ มวล มวลนะครับ นี่เป็น C จุดติดกับพื้นเป็น E นะครับ มีแรงสปริงก็คือ K X S แล้วก็ตรงกลางก็มี K X S แล้วก็หมุน นี่ครับหมุนทางนี้ว่าความเร่งก็ทางนี้นะครับ ตามลำดับ จากนั้นนะครับ ก็คือ เราจะ คิดแบบเราจะย้ายจุดนะครับเพื่อให้มันคิดง่ายครับ ใช้คิดย้ายมาคิดที่จุด C นะครับ ที่จุด C มันจะมีแรง แรงเสียดทานนะครับผมให้เป็น F เล็ก แล้วก็มี M G cos นะครับ เพราะมันติดอยู่กับพื้น ถ้า mg มันจะลงมาแค่นี้นะครับ เราแตกเข้าไป mg cos แล้วก็มาเข้าสู่ sigma moment นะครับ เพราะว่าเป็นเชิงมุมนะครับ I เท่ากับ I theta double dot ครับ พอเป็นโมเมนต์ครับ เราจะเอาระยะคูณกับ มวลคูณกับระยะนะครับ ความ เอ่อ นั่นแหละ เอาอันนี้เอาระยะนะครับ ขั้นแรกนะครับ เอาอันนี้ก่อนฮะ ให้เป็นลบ เค เอ็กซ์ เอส ระยะคือ R นะครับ R ส่วนตัวนี้ เป็นมันส่วนทางนะครับ คือ ให้ นี่ เป็นบวกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น K X S ระยะคือ สอง อาร์ นะครับ สอง อาร์ เท่ากับ I I เราย้ายจุดนะครับ ย้ายจุด I ของเราจะกลายเป็น I ศูนย์บวก เอ็ม อาร์ กำลังสองคูณกับ theta double dot เนี่ย ทีนี้เราก็ จัดรูปนะครับ จัดรูป จัดรูปก็จะกลายเป็น ลบ สาม K X S อืม K S R นะครับ เท่ากับ I I นี้ I ศูนย์เราเปิดตารางครับ เป็นทรงกระบอกนะครับ I ศูนย์กลายเป็น หนึ่งส่วนสอง เอ็ม อาร์ กำลังสอง แล้วก็บวก เอ็ม อาร์ กำลังสองคูณกับ เซตาดอท ทีนี้เราก็ ยุบแล้วก็แทนค่า xs ลงไปนะครับ เป็นลบสาม k xs xs s จากหนึ่งนะครับ หนึ่ง xs คือ สามเซตา r นะครับ ให้เป็นสามเซตา r กับ r อีกตัวนะครับ ตัวนี้ ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้จะกลายเป็น สามส่วนสอง mr กำลังสองเท่ากับเซตา double dot อันนี้ก็กลายเป็นจะรูปดีนะครับกลายเป็น เก้า k เซตา r กำลังสอง เท่ากับ สามส่วนสอง m r กำลังสองเซตา dot เห็นได้ว่ามันมีตัวที่ตัดกันได้นะครับ ก็คือ r กำลังสองแล้วก็ตัดไปนะครับ ก็จะเหลือ อ๋อไม่ใช่ เก้า k เซตา เท่ากับลบเก้าขีด สามส่วนสอง m เซตา double dot ทีนี้เราก็ ย้ายข้างนะครับย้ายข้าง กลายเป็น สามส่วนสอง m เซตา double dot บวกกับ เก้า k เซตา เท่ากับศูนย์ ทีนี้โจทย์เขาหา สมการการเคลื่อนที่นะครับ เราก็เลยเอา เราจะเอา สามส่วนสอง m หารตลอดนะครับ ก็จะเหลือ เซตา double dot บวก เก้า สองก็จะเป็นเก้า สองคูณสาม k เซตาเท่ากับศูนย์ นี่ก็จะกลายเป็น เซตา double dot บวก หก k ส่วน m เซตา เท่ากับศูนย์อันนี้คือสมการ สมการการเคลื่อนที่นะครับ ต่อมานะครับ โจทย์ก็หาความถี่ธรรมชาตินะครับ ความถี่ธรรมชาติ ของเราก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ หา ความถี่ ธรรมชาติ ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะเป็น n กำลังสองเท่ากับ ความถี่ธรรมชาติเดียวนะครับก็คือ n เท่ากับ root หก k ส่วน m นะครับ อันนี้ก็คือคำตอบนะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ